ไม่ให้เป็นความเกิดแก่เจ็บตายอะไรขึ้นมา ก็ไม่มีตัวบุคคลผู้เกิดแก่เจ็บตาย ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ แต่ลูกศิษย์มันโง่เอง พระองค์ตรัสว่าอย่างถูกต้อง สมบูรณ์ที่สุด แต่ละลูกศิษย์มันโง่เอง ลูกศิษย์มันมามามามัวท่องกันแต่ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาเราไม่อาจจะล่วงพ้น ความแก่ไปได้ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้สอนตัวเองให้มันโง่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าได้อาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้ว สัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาก็จะพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็จะพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาก็จะพ้นจากความเจ็บ สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาก็จะพ้นจากความตาย พระองค์ตรัสว่าอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างนี้แล้ว ไม่เอามาสนใจ สนใจแต่ว่ากูจะเกิดเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้แก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ก็เป็นการทำตนเองให้เป็นหมันไม่ได้รับประโยชน์อะไรจาก คำสอนของพระพุทธเจ้า ขอให้ระลึกนึกถึงให้ดีๆว่าพระพุทธองค์ ตรัสรู้ขึ้นมาในโลก และสอนวิธี ที่จะให้พ้นเสียจากความเกิดแก่เจ็บตาย เรากลับไม่ได้รับประโยชน์ เรากลับจะมายืนยันอยู่ว่าจะต้องเกิดเป็นธรรมดาแก่เป็นธรรมดาเจ็บเป็นธรรมดาตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นไปได้ เนี่ยมันเล่นสวนทางกันอย่างนี้ ก็ไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ต้องเอามาพูดกันในวันนี้ เพราะวันนี้เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานตามที่สมมติไว้ เรียกอย่างนั้น เราต้องมาพูดกันในวันนี้ ว่าเราสาวกของพระพุทธเจ้า อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้ว ต้องพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่อย่างนั้นเสีย เสียเสียหายหมด ไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเลย เนี่ยขอให้ท่านทั้งหลายสนใจ ใจความสำคัญว่าถ้ามีพระองค์เป็นสรณะแล้ว เป็นกัลยาณมิตรแล้ว เราก็จะพ้นจาก ความเกิดแก่เจ็บตาย เรา ถือพระองค์เป็นสรณะ อย่างว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้นเราเรียกพระองค์ว่าเป็นสรณะ แต่พระองค์ต้องกลับตรัสว่าเราเป็นกัลยาณมิตร ท่านไม่อวดไม่เบ่งเหมือนคนสมัยนี้ อะไรสักนิดหนึ่งก็เบ่ง ถ้าคนสมัยนี้พูดมันก็จะพูดว่าถ้าได้อาศัยเราเป็นสรณะแล้ว ก็จะพ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย แต่พระองค์ไม่ตรัสอย่างนั้น พระองค์ตรัสว่าถ้าได้อาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้วนะช่วยฟังให้ดีๆแล้วเธอทั้งหลายก็จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย นั่นแหละท่านไม่ยกตัวท่านไม่ตรัสอะไรอย่างคน ไม่พูดอย่างคนสมัยนี้พูดมันยกตัว คำว่ากัลยาณมิตรนี่ ท่านตรัสไว้ในฐานะ เป็นความหวัง เป็นความจริง เป็นความถูกต้อง เป็นความหวังคือใครๆก็จะหวังได้ เป็นความจริงเพราะมันจริงอย่างนั้น เป็นความถูกต้องก็เพราะว่ามันมันถูกต้องอย่างนั้น ท่านตรัสว่าทุกคนมันต้องช่วยตัวเอง ไม่มีใครจะช่วยยกช่วยอุ้มช่วยพาไปให้พ้นจากความทุกข์ นอกจากคนนั้นเขาจะต้องประพฤติปฏิบัติของตนเองตามคำสั่งสอนนั้น แล้วก็จะพ้นจากความทุกข์ มันจึงเป็นได้อย่างมากก็เพียงเพื่อนกัน เพื่อนดีที่สุด เรียกว่ากัลยาณมิตร ถ้าใช้คำว่าสรณะ เป็นต้นอาจจะเข้าใจผิด คล้ายกับว่าจะช่วยอุ้มช่วยพา ไปได้โดยที่คนนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย เรา จงพยายามที่จะ ทำให้พระองค์ เป็นกัลยาณมิตรของเราให้จนได้ พระองค์ประสงค์ให้ ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัย ที่ได้ตรัสไว้ว่ามันอยู่ในโลกนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่มหาชนทั้งเทวดาและมนุษย์ คำว่าธรรมวินัยนั้น เป็นคำกล่าวย่อๆถ้ากระจายออกไปก็จะเป็นศีลสมาธิปัญญา ถ้ากระจายออกไปอีกก็จะเป็นอริยมรรคมีองค์แปดประการ อาศัยการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดประการ หรือศีลสมาธิปัญญา ที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงแสดงไว้ หรือเรียกมอบให้ก็ได้ แล้วประพฤติตามนั้น ก็จะเกิดการพ้นจากความทุกข์พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย สมตามที่ว่าพระองค์เป็นกัลยาณมิตรผู้บอกทางให้ แล้วเราก็ทำกันเอง ตามที่ตรัสบอกไว้ หัวใจของพุทธศาสนา อยู่ที่ ทำตามคำสั่งสอนของพระศาสดา ให้รู้ว่า สิ่งต่างๆเป็นเพียงธรรมชาติ จะเป็นสังขตะ คือไม่มีปัจจัยปรุงมีปัจจัยปรุงแต่งหรือเป็นอสังขตะไม่มีปัจจัยปรุงแต่งมันก็เป็นธรรมชาติ โดยเสมอกัน อย่าเอาส่วนใดมาเป็นตัวตนเป็นของตนเลย อะไรเกิดขึ้นแก่ใจแม้จะถูกใจสบายใจก็ให้มันเป็น สักว่า เวทนาสักว่าสัญญาสักว่าอะไรไปตามธรรมชาติ อย่าให้มันเป็นตัวตนขึ้นมาเลย เดี๋ยวนี้เรามันโง่พออะไรมากระทบเป็นผัสสะแล้ว เกิดเวทนา นี่ก็ยินดียินร้ายไปตามเวทนา ยิ่งเวทนาเป็นสุขแล้วก็ยิ่งยิ่งหลงไหลมาก มันจึงเกิดความอยาก ในสุขเวทนาเป็นตัณหาเป็นกามตัณหาเป็นภวตัณหาเป็นต้น ถ้าเวทนาเป็นทุกข์ มันก็ เกิดความอยากชนิดที่ตรงกันข้าม เป็นวิภวตัณหาโดยเฉพาะ มันเกิดตัณหาคือความอยากด้วยอำนาจของความโง่คืออวิชชาแล้ว ก็หมายมั่นสิ่งนั้นๆโดยความเป็นตัวตนบ้างโดยความเป็นของตนบ้าง นี่จิตมันโง่ถึงขนาดนี้ มันก็ต้องหนัก เพราะความยึดถือไว้ด้วยความโง่ อุปาทานคือความยึดถือไว้ด้วยอำนาจของความโง่ นั่นแหละคือตัวทุกข์นั่นแหละคือตัว ปัญหา ความทุกข์ เกิดขึ้นเพราะไปยึดถือเอามา เป็นตัวตนของตน ถ้าอย่าไปยึดถือเอามาเป็นตัวตนของตนมันก็ไม่ทุกข์